ค่ะผู้แทนจาก UN นะคะก็ได้หารือกับผู้อำนวยการสำนักกฎหมาย และสิทธิมนุษยชนค่ะกรณีการดำเนินคดีกับกลุ่มภาคประชาสังคม การจัดกิจกรรมแสดงอัตลักษณ์ถึงการแต่งกายชุดมลายู พันเอกเฉลิมชัยสุทธินวลค่ะผู้อำนวยการสำนักงานกฎหมายและสิทธิมนุษยชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ร่วมให้การต้อนรับมิสเตอร์ดิฟมาร์เกอร์คณะผู้แทนสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชน ภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในโอกาสเข้าพบหารือเกี่ยวกับการสนับสนุน การเสริมสร้างศักยภาพของเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้กับบุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการจับกุมผู้กระทำผิด ภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ณกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีค่ะ โดยสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติค่ะ ก็ได้เสนอความร่วมมือระหว่างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ด้านปัญหาของเทคนิคต่างๆ รวมทั้งการฝึกอบรมผลิตหลักสูตรตลอดจนการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ด้านสิทธิมนุษยชน นอกจากนี้ค่ะได้ให้ความสนใจต่อกรณีการร้องเรียนของกลุ่มองค์กรภาคสังคมต่างๆ ที่ไปยื่นต่อ UN ค่ะเพื่อตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน ขั้นพื้นฐานในการแสดงออกเช่นการแต่งกายชุดมลายู ซึ่งในประเด็นนี้นะคะทางด้านของ UN ก็ยืนยันว่าเข้าใจดีต่อประเด็นดังกล่าวค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะผู้แทน UN ค่ะก็ได้ขอบคุณทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ที่ได้ชี้แจงสร้างความเข้าใจและรวมไปถึงสร้างความมั่นใจว่าจะปฏิบัติภายใต้กรอบกฎหมายโดยเคร่งครัดนะคะตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สิน รวมทั้งป้องกันการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนผู้บริสุทธิ์ค่ะ และได้กล่าวทิ้งท้ายว่า การพบปะหารือในครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าจะสร้างความใกล้ชิดในการประสานการปฏิบัติงานร่วมกันในโอกาสต่อไปค่ะ